ที่เรามาคืนบ่ซึมบ่แกมมันก็อ่อนแกมันงังงังงังแต่มาทองสูงอะสูงอะจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนแล้วจังสีสวง
ส่วนมากฝรั่งพูดไทยป๊ออะไรขนาดนี้ก็ต้องมีเมียเป็นคนอีสาน พี่หมูหวานร้องหมอลำเป็นด้วย
เข้าใจผิดนะที่จริง
พี่หมูหวานมีผัว
อ่า
พี่หมูหวานมีผัว
อ่า เงงงงงักมันเป็นเงงงงงัก เงงงงัก มันเป็นเงงงงัก
ตั้งงอยบ่คอยอายตั้งงอยบ่คอยอายตั้งงอยบ่คอยอายเต้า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 
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล โอ้
ฮัลโหล
อ๋อ อะไรวะ อ๋อ อ๋ออืม สบายดีบ่
สบายดี
สวัสดีครับพี่หมูหวาน
สวัสดีครับน้องบอยฝ้ายเพื่อนรัก
อ่าคิดฮอดคิดฮอดคิดฮอดคิดถึง
อืมคิดถึงหลายๆเด้อ
อืม พี่หมูหวานมีเมียเป็นคนอีสานแม่นบ่ใช่ไหม
โบแมน
บ่เชื่อดอกเพราะว่าส่วนมากฝรั่งพูดไทยป๊ออะไรขนาดนี้ก็ต้องมีเมียเป็นคนอีสานโดยเฉพาะพี่หมูหวานร้องหมอลำเป็นด้วย
อ่าทุกคนเข้าใจผิดนะที่จริง
พี่หมูหวานมีผัว
อ่า
พี่หมูหวานมีผัว
อ่า ผัวผัวไม่ใช่ชะนีนะผัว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 ไม่ใช่ชะนีนะผัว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  ในประเทศอังกฤษผมชื่อดร David Kraft เพราะว่าเป็นจิตแพทย์อยู่อยู่ที่ลอนดอนครับประมาณสิบห้าปีที่แล้ว
ครับ
เรียนที่มหาวิทยาลัยเอกชนในประเทศอังกฤษแล้วก็เรียนปริญญาตรีภาษาไทยครับเรียนวิชาไทยประวัติศาสตร์ไทยและวรรณคดีอยุธยา
โอ้
วรรณคดีสุโขทัยครับ
โอ้ผมอายเลยนะเนี่ยพี่ขนาดผมเป็นคนไทย
แต่ว่าที่จริงพี่หมูหวานเรียนเกี่ยวกับหมอลำหลายแบบนะหมอลำเพลินลำยาวลำสั้น
อืม
ลำผีฟ้า
โอ้โห
ใช่
ผมชอบมากไอ้ที่ล่ำผีฟ้าเนี่ยผมชอบมากขนาดผมยังไม่ขนาดผมไม่อยากผมไม่อยากคิดจะไปเรียนเลยล่ำผีฟ้า
ชอบร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำชอบเต้นชอบทุกอย่างนะและรู้สึกว่าเป็นคนเกิดผิดที่ไม่ใช่ฝรั่งเป็นปักษี
ฝรั่ง เป็นบักสีดา
ถ้าชอบกินอาหารไทยชอบตำส้มตำทำลาบหมูทำแกงเขียวหวานน้ำพริกปลาทูเผ็ดมากด้วยอร่อยอร่อยอร่อย อร่อย
ไม่อยากจะคิดสงสาร
เฮ้ย
ไม่อยากจะคิดสงสารไม่เห็นเช้าจังนั่งซึมมีแฟนแล้วเขาก็ลืม
นะ พี่พี่พี่หมูหวานเริ่มร้องหมอลำตั้งแต่กี่ปีแล้วครับ
อ่าประมาณสิบห้าปีแล้วครับชอบ ฟังพรศักดิ์ส่องแสง
ครับ
และ สมหมายน้อยดวงเจริญ
สมัย หมอลำเนี่ยหัดยากไหม
ยากมากเพลงแรกคือสาวจังกังกบแต่ว่ายากมากนะ
โอ้นี่ตัวหนังสือตัวหนังสือด้วย
ใช่แล้ว
อุ้ยเขียนสวยด้วยหัดกี่วันพี่หัดกี่วันหัดกี่วัน
ยากมากๆนะ สามเดือน
แล้วห้อยอยู่ที่คออ่ะมันเป็นพินไม่ใช่เหรอ
เอ่อมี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 พิณด้วยนะ
นี่ พี่พี่ไปหัดตั้งแต่เมื่อไหร่
อ่าชอบพิณประมาณสิบห้าปีแล้วด้วยนะซื้อพิณที่ชัยภูมินะครับเล่นเล่นคนเดียวนะเรียนคนเดียวด้วยนะ
บัลลักเลย
คนอีสานใจดีมากๆนะครับในประเทศอังกฤษทุกคนดูแลครอบครัวใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่าในภาคอีสานทุกคนดูแลทุกคนนะทุกคนเป็นครอบครัวนะผมชอบแบบนี้นะทุกคนน่ารักมากๆ
เก่งกับเขาเธอน้อง ลองที่สอง ตัน แม่ท่านคงไม่มัน